สวัสดีครับพี่หัวแหลม
ครับ
สวัสดีครับน้องกอล์ฟสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เฉินสวัสดีครับ
พี่เฉิน
สวัสดีครับ อันนี้ใครครับเนี่ยสวัสดีครับ
อ๋อผมบางบอลไดมอนด์เฮดครับ
สวัสดีครับพี่ก๊อฟสวัสดีครับ
ทักทายครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่เราเจอกันบนเขาครับ
สบายดีไหมครับสบายดีไหม
จำได้ไหมสบายดีครับสบายดีสบายดีแหม
จำได้แม่นไหมครับ
จำได้แม่นครับจำได้แม่นผมจำ
สู้ๆนะ
หัวโล้นได้แม่น
อย่าเพิ่งเป็นไรไปก่อนนะครับผม
โอเค
พี่บอกตัวเองไหมอันนั้นอ่ะ
เจอกันนะครับ
ได้เลยได้เลยได้เลย
เอ้ยที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอก
สวัสดีครับผม AIKA HIROSHI นะครับ ตอนนี้ผม stream อยู่ที่แพลตฟอร์ม NimoTV สำหรับใครที่อยากรับชม live stream real ๆ stream สดๆ สามารถเข้ามารับชมได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับ หรือว่าเข้าแอป NimoTV แล้ว search เข้าไปเลยนะครับ AIKA HIROSHI ขอบคุณครับ
อันนี้คินแลนเขียวใช่ปะ
ใช่ครับ พี่หมู อันนี้พี่ผมชื่อพี่เฮ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเมื่อกี้กูเจอเหมือนไอ้บอลเลย ไปยืนต่อยดูไว้หน้าแลนด์แล้วก็ขับรถไปไหนไม่รู้
ใช่หรอ
เออ
พี่บอลน่ะนะ
เออขับรถกระป๋องอ่ะ
พี่บอลน่ะนะ
ใช่ใช่แล้วล่ะใช่แล้วมันขับรถกระป๋องมา
ไม่กูเห็นใครมันขับลงแล้วพอลงรถมา ผมแดงๆอ่ะแล้วไปต่อยดูไว้หน้าแลนด์อ่ะแล้วก็ขับรถไปเลย
ทำเพื่ออะไรวะ
แสบว่ะสงสัยทักทายสงสัยน่าจะเป็นการทักทาย
ทักทายแหละ
แบบเหมือนชนหมัดแหละแต่อาจจะเข้าหน้า
มึงก็ลองโทรหาแกดิ
ไม่มีเบอร์พี่บอลนะดิพี่เฮมีไหมพี่
ทวิตดิ
ยัง
เออพี่ซื้อโทรศัพท์ไหม
ยังไม่ได้ซื้อโทรศัพท์ด้วย
เนี่ย เนี่ยพี่ถามซื้อต่อจากดูไว้อะเขาปล้นเขาน่าจะปล้นมาเยอะน่าจะขายถูกพี่เนี่ยพี่ถามเขา
ถาม
พี่โชครับ
สวัสดีครับ
พี่โช
น่าจะเหมือ
ป้า
สวัสดีครับพี่ชาย
ว่าไง
ป้ามีโทรศัพท์ขายไหม
รอพี่จอน
ไม่มีเลยต้องรอไอ้บังใกล้จอนะสองคนเนี่ยมาเนี่ยไอ้บังมีโทรศัพท์ปะโทรศัพท์ขายปะ
ไม่มี
อ๋อไม่มีเหรอต้องรอจอทั้งนั้นนะ
อ๋อโอเคครับ พี่ชิป
โทรศัพท์อยู่ที่ตู้มาแล้วปะ
แต่ถ้าซื้อกับแก๊งพี่มันเครื่องเท่าไหร่เหรอครับ
เครื่องละพันครับ10 เครื่อง 8,000
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับผมครับ
ถูกกว่าในร้าน
ก็คือถ้าซื้อในร้านเป็น 2,000 กว่าไงใช่ปะ
ใช่ซื้อร้าน 2,500 พี่ ต้องหาซื้อต่อพวกเนี่ยแหละที่เขาปล้นกันมาเนี่ยแหละ
มึงทวิตเลขมึงทวิตหาดิ
ใครพี่บอลอะนะ
เออถ้าเกิดไม่กลัวว่าจะไปโดนส้นตีนที่ไหนก็ทวิตเราเรียกมาก่อนเลยนะพี่
อันนึงเรียกมาพี่บอลมาหน้าแลนเขียว
อันนี้ชื่ออะไรนะชื่อหมูปะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้
ชื่อเดียวพี่เลย
เฮ้ยชื่อเดียวได้ไง นี่มึงเดี๋ยวมึงเอาอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวเหมือนได้โดนอ่ะ ที่เรามาถามหาพี่หมูในเมืองนี้สิ
แล้วเพื่อนโดนมันไปทำอะไรกันอ่ะพี่
หาไอ้โดนตกปลาแล้วเดี๋ยว
ไปตกปลา
เออมัน
แก๊งเราไปตกปลาหมดเลยเหรอ
เปื่อยเปื่อย
ไม่มันช่วยกันดันตู้อ่ะรู้สึกอ่ะ
ไปจีเหล็กดีกว่า ตกปลาจะหลับ
จีเหล็กก็หลับเหมือนกัน
ไม่จีเหล็กมันไม่หลับไงมันก็อยากตกปลามันยืนนิ่งๆอ่ะนิ่งๆอ่ะนิ่งเลยอ่ะมันเปื่อย กูไปตกแป๊บเดียวกูก็ง่วงนะกูต้องไปล่าสัตว์
เนี่ย
แล้วนี่
ครับ
hiroshi นี่เหลือกี่คนเนี่ย
เออ เหลือ30เท่าเดิมครับเท่าเดิม
ยังอยู่เท่าเดิม
อยู่กันหมด
ใช่ใช่ยังอยู่กันหมดใช่
อันนี้ปกติแล้วพวกแบบว่าแก๊งนี่เขาจะมีจุดประจำของตัวเองปะ
ใช่ใช่จะมีจุดยืนประจำ
อ๋อ
ที่ไหนสักที่ พวกผมก็ยืนเนี่ยยืนอยู่ข้างในเลย
เออมันไม่มีบ้านนี่ใช่ไหม
ยังไม่มีครับใกล้ๆเร็วๆนี้จะมี เร็วๆนี้เร็วๆนี้
โอ้แล้วถ้าแผดบ้านมาอย่างนี้ไม่ตีกันแย่งบ้านเหรอเพราะว่าแก๊งที่นี่น่าจะเยอะ
ตีครับแต่แน่นอนพวกผมได้ดังๆอยู่แล้วไง
ว้าว
ใช่เหรอ
เออได้แน่นอน
แต่ว่างี้ไม่ต้องขึ้นแก๊งเองหรอกเชื่อกูดิลำบากว่ะอาศัยเขาอยู่
รวมไหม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 
เออ
มันจะเพื่ออะไรอ่ะ
ไม่แบบอาศัยแป๊บนึงอะไรเงี้ย
อยู่กันให้รอดก่อนดี
กะหวังสบายแล้ว
ให้มีความสุขก็พอ
เนี่ยพี่ถ้ากาชามาพี่เอาสโนคอยไปแลกอาวุธดีกว่า
กูเอาไปขายวะ
ไม่สโนคอยอ่ะถ้าจะแลกอ่ะแนะนำอย่าแลกอาวุธแลกที่งัดดีกว่า
ที่งัดรถอ่ะนะ
เออไปแลกที่งัดรถมาเล่นดีกว่า
ไอ้ลูกกวาดอ่ะนะ
เออ ไปแลกที่งัดรถมาเล่นดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดไปแลกอาวุธ มันยังไงมันไปไม่สุดอะก็ต้องขึ้นไปฉลามธรรมดาแล้วไปให้สุดดีกว่าถูกปะล่ะ
ยังไงมันไม่มีบัตรการอาวุธของสโนคอยใช่ป่ะถูกป่ะ
นี่ไง
มี
เฮ้ยนั่นไงใบบอลอยู่หน้าแลนด์อยู่หน้าแลนด์
มันมีหรอมันไม่มีสายฟ้า
มันไม่ได้ใช้ร่วมกับอันปกติเหรอ
ไม่ใช่ บัตรไอ้บูปินแดงอ่ะมันการสโนคอยไม่ได้นี่ใช่ป่ะหมู
อันนี้ผมไม่แน่ใจอ่ะ เข้ามาไม่ทักไม่ทายเลยนะ
อันนี้กูมาแล้วนี่
แล้วเครื่องมาตอนไหนอ่ะ
ไอบอลเป็นทักทายเขาดิไอบอล
บอลคุยกับเขาดิ
เรียกรวมแล้วอ่ะ
พี่บอล
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่หัวแหลม
สวัสดีครับน้องกอล์ฟ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เฉินสวัสดีครับ
พี่เฉิน
สวัสดีครับอันนี้ใครครับเนี่ยสวัสดีครับ
อ๋อผมบางบอลไดมอนด์เฮดครับ
สวัสดีครับพี่ก๊อต
มาทักทายครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่เราเจอกันบนเขาครับ
สบายดีไหมครับสบายดีไหม
จำได้ไหมสบายดีครับสบายดีสบายดีแหม
จำได้แม่นไหมครับ
จำได้แม่นครับจำได้แม่นผมจำ
สู้ๆนะ
ได้แม่น
อย่าเพิ่งเป็นไรไปก่อนนะครับผม
โอเค
พี่บอกตัวเองไหมอันนั้นอ่ะ
เจอกันนะครับ
ได้เลยได้เลยได้เลย
วันนี้ก่อนดีกว่า
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมรักษาตัวรอไดมอนด์เฮดแน่นอนครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
พี่คำนั้นพวกผมน่าจะต้องพูดครับพี่
แต่ปัญหาคือไดมอนด์เฮดก็ต้องรักษาตัวมารอพวกผมเหมือนกันนะ
อ๋อแน่นอนครับ ก็อย่าเพิ่งแก่เถ่าอะไรตายก่อน
พี่
โอเค
พี่ตอนฝากมาบอกครับพี่
ได้ครับผมรับทราบครับมีปัญหาว่าแต่ไอ้เดี๋ยวนะไอ้คนหัวโล้นๆนี่อยู่ไหมไอ้คนหัวโล้นๆอยู่
อ๋ออยู่ครับอยู่แน่นอนครับอยู่แน่นอน
อยู่แน่นอนโอเค
ครับไปเจอกันนะครับผม
นะครับได้เลยได้เลยได้เลยไม่ต้องห่วง
อย่างน้อยเขาก็ไม่จ้องเราแหละ
ไม่จ้องผมไม่จ้องอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเอาเป็นว่าอย่างที่ผมบอกไว้อะ
พี่ชายใจเย็นครับพี่
สายฟ้ากู
พี่เฉินครับแล้วพวกผม
ล้มอยู่ตรงเนี้ย
ขึ้นเกาะไปฟาร์มเกาะนี้ต้องเสีย
แล้วพี่จะเก็บ
ใจเย็นครับใจเย็นครับมีอะไรคุยกันได้ครับ
เอางี้แล้วกันถ้าเป็นไดมอนด์เฮดอะเดี๋ยวผมเก็บต่ำกว่าคนอื่นเลยเพราะผมอยากเจอจะขาดแล้ว
500ใช่ไหมครับ
พี่แล้วปกติพี่เก็บคนอื่นเท่าไหร่ครับ
พี่เก็บคนอื่นเท่าไหร่พี่ลดให้ตัวเองครึ่งหนึ่งอะอยากเจอจะขาดอยากเจอที่หัวโล้นอะ
เอา25%
พี่เองอะ
เอา25%ได้ไหมครับพี่
มันเขาเก็บคนอื่น15,000เราก็จิกครึ่งหนึ่งไงแค่นี้
เดียวพอครึ่งเดียวพอเก็บครึ่งเดียวพอ
แค่นี้ก็พอละขอบคุณมากครับ
ครับผมไม่มีปัญหาครับ
ระวังคุณเคยได้ยินนี่หรือเปล่าคุณเฉิน
ยังไงครับยังไงครับ
นิทานเรื่องชาวนากับงูเห่าครับก็ระวังระวังด้วยครับผมเป็นห่วงครับเป็นห่วง
โอเคได้เลยครับรู้เรื่องรู้เรื่องครับรู้เรื่อง
แต่ละอย่าง
ว่าแต่รถน่ารักนะว่าแต่รถน่ารักเนาะ
พี่เขาจะยิงพี่ลงอ่ะ
ปกติมี GTR ครับ
พี่ยางแตกแล้วไอ้เหี้ย
แต่ว่าอันนี้ขับมาเล่นครับผม
พี่
เหี้ยอายเขามึงดูสภาพเราดิเหี้ย
ไม่พี่แล้วพูดอย่างนั้นทำไมพี่บอล
เอาก็พี่ตอนใจกูสั่งมาก็พี่
เอาใช่เหรอ
พูดอย่างเงี้ย
ไม่แล้วขับไปไหนเนี่ย
กูเชื่อว่าถ้าพี่กูอยู่พี่กูก็พูดนะกูสารต่อเจตนารมณ์ไปซ่อมรถดิรอยเหี้ยอะไรอ่ะกูยิงยางกูขนาด
ไม่รู้ไหมซ่อมยางแตกรู้ไหมยางเท่าไหร่ยางละ300นะ
ฮะ
เออ
ใช่เหรอมันชอบซ่อมเป็นยางเลยเหรอ
เออ
โอ้โห
มันไม่ซ่อมละคันมันต้องใส่เป็นยาง
เฮ้ยแต่กูไปเจอแบบนักร้องเขาร้องเพลงอะได้ตังค์โคตรเยอะเลยกูอยากร้องมากว่ะ
อย่าเลย
เขาได้ตังค์แบบ70,000 80,000เลยนะเว้ยเนี่ยแล้วเขาเปิดสมัครนักแสดงด้วยพี่ว่าพี่ไปสมัครเป็นพระเอก
จะไปสมัครเหรอ
เออพี่ไปปะ
เดี๋ยวไปดู
พี่ไปออดิชั่นเป็นพระเอก
เดี๋ยวไปดู
เขาสมัครวันพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่เองอาชีพใหม่ที่รวยอ่ะ
เดี๋ยวไปดู
ทำไมเขาแอคจังว่าคนชื่ออะไรเนี่ยเฉินอะไรเนี่ย
วัวแรมมานะ
ใช่
เออผมก็เห็น
แบบน้องเขาโคตรแอคอ่ะ
เออธรรมดาพี่ธรรมดา
ก็บอกเขาระวังระวังตัวไว้แล้วกันเนอะ
เขาน่าจะบอกเรานะพี่เอาจริงคำนั้นอ่ะ
นี่อย่าไปกลัวดิน้องชอบรถไหนฮะพี่
ยางแตก2ยางครับ
700บวก400ครับ
สวัสดีค่ะ
1,100
โอ้โหเสียตังค์
มีตังค์ไหม
กูมีไม่มีน้องจ่ายพี่นานนะพี่อยู่900อ่ะ
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับช่างเลขอะไรครับ
1,100ครับ1027
อะไรนะเรื่องมันยาวเรื่องมันยาว
เลขอะไรนะครับ
1027ครับ
ไปด้วยกันเปล่ากระเป๋าอะไรนะ
ขอบคุณครับ
ไป
ไอ้เหี้ย
เจอกันครับ
อ่ะพี่ยางผมยังแตกอยู่เลยครับ
ใช่ครับเดี๋ยวซ่อมเครื่องก่อนครับยางทีหลัง
มันซ่อมแยกพี่มันซ่อมแยก
ขอตังค์แต่งรถหน่อยครับพี่พา
ลองขับ C8 ไหมพี่บอล
อ่ะC8ไหนอ่ะ
C8 ผมอะ
เขาทำอะไรอ่ะ
ใส่ยางไง
ขอบคุณครับ
มึงมี C8 ด้วยเหรอ
เออ
เท่าไหร่มึงได้มาเท่าไหร่
5M
ใครให้มา
รถพี่เอกอะ
อ๋อรถไอ้โง่เหรอ
อืม
ไอ้โง่มันไปไหนแล้วยังไม่เจอมันเลยอ่ะ
อยากเจอไหมล่ะ
ไม่ค่อยอยากเจอ ไม่ค่อยอยากเจอเท่าไหร่ไปดีกว่า
นะคะ
ขอบ
คุณมากครับ
ยี่
พี่เปามาพี่เปาโพสทวิตหาพี่บอล
ใช่เหรอ
อืม
คนที่หาใครอะหาเรา
หาพี่อะอืม
ไหนอะไหน
ก็เนี่ยพี่เปาโพสทวิตมาแล้วบอลเนี่ย
เอ้ยที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้